ตัวป่าก็จะตายอ่ะบาดเด้อมัน ไฟไม่บดแล้วเนี่ย
โอ้ ทำไงอะบอลลูกลูก เจ้าสีส้มแล้วอะ ลองนั่งลองถือสิ
เอาข้าวขึ้น
ไม่มี ไม่มีร่มให้เขาอะ
นั่งนี่ เราตามที่หลัง
ป้าจานถือหน่อย
ตอนนี้เลย
เอาไว้ป้าลูกอะ
เอาร่มไหมล่ะเอาร่มไหมล่ะเอาเอาเอาถือร่มนะถือร่มให้ลูกอ่ะ เอาพี่เอาร่มให้เขา
เอาเอาเอา
แมวร่ม ร้อนน่ะ
ขยิบธงให้เขาหน่อยหยิบธงเขาหน่อย
เอาร่มอ่ะ ตรงมา
นี่มือถือ นี่หนักเลยใหญ่ปะ
เหรอหนักเหรอ
ไหวไหม พ่ออุ้มแล้วหนูกลางเออ
อุ้มไม่ได้หนูต้องถืออย่าถือร่มถ้าอย่างนั้น
พ่ออุ้มลูกแล้วหนูกลางร่ม
พ่ออุ้มก่อนพ่ออุ้มก่อนเดี๋ยวจะส่งร่มให้อ่ะ
ต่อ
อ่ะพ่อยืนก่อนพ่ออุ้มลูกอ่ะ
ต่อต่อยอดอ่ะ
อ่ะพ่อ
ต่อยอด
อ่ะอุ้ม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 ไหวไหม ไหวไหมคะ พ่อก็สั่นแล้วเนี่ย ไหวไหม อ่ะไหวแกไหวแล้วพ่อแกไหวไหมเนี่ย